สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือว่าเวลาที่เขาเห็นโพสต์นะ เห็นคุณโพสต์รูปตัวเองเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรเออ มาไขข้อข้องใจมาดูความรู้สึกของเขากันนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงเวลาที่เห็นคุณโพสต์รูปตัวเองอะไรต่างๆนะ เดี๋ยวมีให้เลือกสามกองนะคะ มีให้เลือกสามกอง ขออนุญาตสับก่อนนะ มีให้เลือกสามกองนะคะ โอเค กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามนะ โอเค หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธินะ ตั้งใจอธิษฐาน ขอให้เลือกตรงกับพลังงานความรู้สึกอารมณ์ของเขามากที่สุด เวลาที่คุณโพสต์รูปเนี่ย โพสต์รูปตัวเองเนาะ เขารู้สึกยังไง คิดยังไง จากนั้นค่อยๆลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจนะ ในความรู้สึกของเขามากที่สุด ถ้าคุณสับสนให้ฟังคำทำนายมากกว่าหนึ่งกองได้เลยนะ ส่วนใครเด็ดเดี่ยวกองเดียวได้ ถ้ามีมากกว่าหนึ่งคนก็เลือกมากกว่าหนึ่งกองไปเลยจ้ะ เนาะ ใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว เรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่า อ่ะ เริ่มต้นจากกองที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่า เวลาที่คุณโพสต์รูปคุณเนี่ย เขารู้สึกยังไงบ้าง อ่ะ ขอดูพลังงานหน่อยสิ เวลาที่คุณโพสต์รูปคุณเขารู้สึกอย่างไร อม โมโหนะ <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เวลาที่คุณโพสต์รูปคุณนะ เขารู้สึกหงุดหงิดทุกที ดูเหมือนกับว่าแคปชงแคปชั่นอะไรต่างๆที่คุณโพสต์มันอาจจะทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดใจ รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกอยากจะตีจริงๆเลยนะ เออ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเวลาคุณโพสต์รูปคุณเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกหงุดหงิด รู้สึกไม่ไม่สบอารมณ์ แล้วก็อยากจะตีคุณจริงๆเลยนะ อืม นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลยเวลาเห็นโพสต์คุณโพสต์รูปตัวเอง ความรู้สึกของเขาคือมันเหมือนกับว่าเขาอยากจะ เขาเรียกว่าอยากจะ take action หรือว่าอยากจะทำแสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณน่ะนะโพสต์อะไรของคุณเนี่ยนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยรู้สึกไม่สบายใจอยากจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเวลาคุณโพสต์รูปตัวเองนะมันมันน่าตีนักเชียวนะเออมันทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดนะไม่สบายใจโมโหนะรู้สึกอยากจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะดูจากพลังงานตรงนี้ แต่ยังทำอะไรไม่ได้ไง ยังทำอะไรไม่ได้นะมันก็เลยทำให้รู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจนะอาจจะเป็นการแอบชื่นแอบชอบแอบชมถ้าเป็นการแอบรักกันก็คือเนื่องจากมันยังไม่ได้แสดงอาการความรู้สึกกันอย่างโจ่งแจ้งมันก็เลยทำอะไรไม่ได้แต่เวลาเห็นคุณโพสต์ทีไรอยากจะตีจริงๆเลยนะเออเพราะว่ามันมันน่าจะมีความรู้สึก เอ่อมีการบริหารเสน่ห์อยู่ในในโพสต์ของคุณหรืออาจจะมีความรู้สึกเอ่อโพสต์บั่นทอนนะหรือว่าบ่นกลนอะไรต่างๆนะมันทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจอยากแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอยากจะแสดงให้คุณรู้อยากจะทำให้คุณรู้ว่าเขาเนี่ยรักและรู้สึกดีๆกับคุณมากเลย เวลาคุณโพสต์แล้วเนี่ยเขารู้สึกไม่สบายใจนะอาจจะเป็นการโพสต์ในแง่ของการแบบเอ่อ เขาเรียกว่ารำพึงรำพันอะไรต่างๆก็แล้วแต่หรือว่าการแบบว่า อวดการโชว์ความน่ารักสดใสแล้วมันยิ่งทำให้เขา กังวลใจเนาะเออทำให้เขาอยากจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอยากจะ เอ่อ take action หรืออยากจะทำอะไรให้คุณแบบเชื่อใจเขาหน่อยเชื่อมั่นในตัวเขาหน่อยอะไรอย่างนี้หรือถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนหรืออยู่ห่างไกลกันนะก็แล้วแต่ก็ต้องบอกเลยนะว่าการที่คุณโพสต์เนี่ยมันทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจแล้วเป็นมันมีความหึงหวงห่วงมันมีความไม่สบายใจนะเกิดขึ้นในความรู้สึกเขานะเวลาที่เขาเห็นโพสต์ของคุณนะหนอ เอาล่ะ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 ต่อมากองที่สองกันบ้างนะคะมาดูกันว่าเวลาที่คุณโพสต์เนี่ยเขารู้สึกอย่างไรเวลาที่คุณโพสต์โพสต์รูปของคุณเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรขอดูพลังงานหน่อยสิโอ้ย เวลาคุณโพสต์รูปคุณแล้วเขาอยากไปหาอยากดูแลอยาก take care อยากเอาใจใส่ค่ะเวลาที่เขาเห็นโพสต์ของคุณเห็นการโพสต์รูปของคุณแล้วมันทำให้เขากระตุ้นนะทำให้เขารู้สึกอยากไปหาคุณอยากเจออยากไปดูแลอยาก take care อยากเอาใจใส่คุณค่ะนะเออดูจากพลังงานตรงนี้อะไรอีกที่เป็นความรู้สึกของเขาเวลาที่เขาเห็นโพสต์ของคุณเนี่ยอยากจะไปหาเดี๋ยวนี้เลยจะมาเจอทันทีที่เธอต้องการ จะอยู่เพื่อคอยคุ้มครอง ให้ความห่วงใยและคอยอยู่เคียงข้างเธอทุกวันตลอดไปอะไรอย่างนี้นะดูจากพลังงานตรงนี้เวลาที่เขาเห็นโพสต์ ของคุณเห็นคุณโพสต์รูปตัวเองแล้วอยากจะไปเจอคุณทันทีที่คุณต้องการอยากไปดูแลอยาก take care อยากเอาใจใส่นะและความรู้สึกของเขามันเป็นยังไงอีกเวลาเห็นคุณโพสต์รูปโอ้ย อยากจะไปหาเดี๋ยวนี้ อยากจะละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไปหาคุณเดี๋ยวนี้เลยนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าเห็นคุณโพสต์รูปของคุณและเขารู้สึกอดรนทนไม่ได้เลย อยากจะไปหาเดี๋ยวนี้อ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักทีสินะโอ้ มันคิดถึงนะ มันอยากจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไปหาคุณเลยนะ ดูจากพลังงานตรงนี้นะ เออ อยากดูแล อยาก take care อยากเอาใจใส่นะ อยากจะ take action อะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้สึกปลอดภัย รู้สึกสบายใจนะ เออ อ่ะ ขออีกสักหนึ่งใบ ขออีกสักหนึ่งใบนะคะ ว่าเขาอยากจะ มีความรู้สึก โอ้โห ส่องทุกอณู เวลาคุณโพสต์รูปของคุณเขาส่องในทุกๆทุกๆอณูของภาพเลย คุณอยู่ที่ไหน คุณอยู่กับใคร คุณรู้สึกยังไง มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ความรู้สึกของคุณ สีหน้าของคุณ แววตาของคุณ ความรู้สึกของคุณลึกๆ คุณรู้สึกอย่างไร ส่องทุกอณูเลย อยากจะไปหาคุณเดี๋ยวนี้นะ เผลอๆส่องแล้วส่องอีก ส่องแล้วส่องอีก ดูแล้วดูอีก ดูแล้วดูอีกนะ อ่านคอมเมนต์ ไล่อ่านด้วย มีใครมาคอมเมนต์คุณบ้าง คุณกดหัวใจให้ใครนะ เออ แล้วคุณตอบใครบ้าง คุณตอบอย่างไรแบบไหน ความรู้สึกของเขาคือของคุณคืออะไร ดูจากพลังงานตรงนี้ หลังจากที่คุณโพสต์รูปของคุณ ความรู้สึกของเขาอยู่ไม่สุข นั่งไม่ติด ดูรายละเอียดของโพสต์นั้นอย่างละเอียดถี่ถ้วน ความหมายของคุณสื่อถึงใครอย่างไรแบบไหนนะ แล้วอยากจะไปหาคุณในทันทีเลยนะ อยากจะไปดูแลคุณ อยากจะไปเอ่ออยู่ใกล้ชิดคุณนะ เพื่อให้กำลังใจคุณ เพื่อแสดงความรู้สึกดีๆต่อคุณ ให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นและเชื่อใจในตัวเขา อยากจะทิ้งทุกอย่างเพื่อไปหาคุณในทันทีเดี๋ยวนี้เลย โอ้ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วค่ะนะ มาดูกันว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะ เออ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณหลังจากที่เขาเห็นโพสต์ของคุณนะ เห็นคุณโพสต์รูปตัวเองแล้วเขารู้สึกอย่างไร ขอดูพลังงานหน่อยสิ โอ้ย อยากจะไปโอบกอดเดี๋ยวนี้เลยนะ อยากสัมผัสอยากใกล้ชิดหลังจากเห็นคุณโพสต์รูปของคุณนะคะ ต้องบอกเลยคิดถึงอ่ะ อยากไปหาเดี๋ยวนี้ อยากโอบกอด อยากสัมผัสใกล้ชิด อืม อยากจะดึงหู <laughs> ดูเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขาเวลาเขาเห็นโพสต์รูปของคุณแล้วนะ อยากจะสัมผัสใกล้ชิด อยากจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณนะ เออ อยากจะไปโอบกอด อยากมีความคิดถึงอ่ะ แล้วมีความหึงหวงห่วงคุณด้วยนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ เฮ้ย พอเห็นคุณโพสต์รูปของคุณแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาอยากจะแสดงตัวแสดงตนเดี๋ยวนี้นะ มันมีความรู้สึกอยากจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ มีความคิดถึง มีความหึงหวงห่วง แต่ไม่ค่อยแสดงออกเนาะ แต่ลึกๆในใจคืออยากแบบมันมีความคิดถึง มันมีความโหยหานะ มันมีความอยากสัมผัส แต่เป็น เป็นคนขี้เก๊กน่ะนะหรือว่าเป็นคนที่แบบมีอีกงอีโก้เลยไม่ค่อยแสดงออกแต่ใจจริงคืออยากไปหามากที่สุดในสามโลกดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยหลังจากที่เห็นคุณโพสต์รูปตัวเองแล้วนะเขาคิดถึงคุณมากคิดถึงคุณหนักมากอยากไปหาคุณหนักมากนะแล้วก็อยากจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอยากสัมผัสอยากกอดอยากใกล้ชิดนะแต่อาจจะไม่ได้แสดงออกชัดเจนอึบอึบเก็บอารมณ์ไว้นะแต่ลึกๆภายในใจอยากไปหาเต็มที่ อยากไปเจอหน้าคนดีเต็มที่แล้วเต็มแก่แล้วเนาะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะหลังจากที่เห็นคุณโพสต์รูปตัวเองแล้วความรู้สึกของเขาอยากเจอคนเต็มที่อยากเจอคนดีเต็มแก่นะมีโอกาสว่าเร็วๆนี้เขาอาจจะไปหาคุณก็ได้หรือหลังจากที่เห็นโพสต์คุณแล้วอาจจะทักมาเลยก็ได้นะคะว่าคิดถึงนะเออทำไมโพสต์ทำไมหรออะไรอย่างเงี้ยนะเออโพสต์อะไรยังไงนะไปไหนมาหรออะไรอย่างเงี้ยจะมีการทักมาคุยทักมาถามหรืออาจจะมาหาคุณตัวเป็นๆนัดเจอกันอะไรอย่างนี้เป็นไปได้เลยทีเดียวเนาะ โอเคค่ะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย